SUPERCHART อันดับที่ หนึ่ง ผู้หญิงหัวใจอีสาน ต่าย อรทัย ผู้หญิงหัวใจอีสานเพลงเพราะจากสาวดอกหญ้าต่าย อรทัย ที่เติมกำลังใจให้แฟนๆที่มีหัวใจอีสานเหมือนกันได้เป็นอย่างดี แถมยังทัชใจแฟนๆที่ฟังสุดๆ ตอนนี้ครองอันดับหนึ่งที่ชาร์ตคลื่นลูกทุ่งสุดฮอต เก้าสิบ ลูกทุ่งรักไทยต่อเนื่อง สาม สัปดาห์รวดค่ะ
สวัสดีค่ะ ต่าย อรทัยค่ะ วันนี้นะคะก็ขอขอบคุณแฟนๆรายการมากๆเลยนะคะ ที่ขอเพลงเข้าไปที่ เอฟ เอ็ม เก้าสิบ ลูกทุ่งรักไทยนะคะ กับผลงานเพลงผู้หญิงหัวใจอีสานก็ติดชาร์ตอันดับหนึ่งมาสองสัปดาห์แล้วนะคะ ขอบคุณกำลังใจที่อบอุ่นมากๆนะคะ ก็หวังว่าเพลงนี้ก็จะยังคงเป็นพลังเป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกคนเป็นเพื่อน สำหรับการเดินทางเป็นเพื่อนเวลาทำงานเป็นเพื่อนในยามที่ทุกข์ท้อหมดกำลังใจนะคะ หวังว่าเพลงนี้จะทำให้ทุกคนมีพลังลุกขึ้นมาสู้ได้อีกนะคะ ขอบคุณหลายๆ และก็อย่าลืมติดตามเป็นกำลังใจให้กันแบบนี้ไปโดดๆนะคะ
ติดตามความเคลื่อนไหวอันดับเพลงได้ที่ เอฟ เอ็ม เก้าสิบ ลูกทุ่งรักไทย